เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ FWC ใน Minecraft เอ่อมินิเกมอีกแล้วนะ อ่ะ แล้วก็มาเล่นมินิเกมบนเตียงเช่นเคย ก็บอกแล้วตอนนี้ ช่วงนี้จะเล่นทุกวันเลย <laughs> เล่นแป้งทุกวันเลยมินิเกมบนเตียงเนี่ย โอ้โห คือมันก็มันอ่ะ เออ แต่ผมว่าผมจะเล่นแบบเป็นทีมบ้างนะ เพราะว่า เล่นคนเดียวบ่อยละ เออ คือแบบจะเล่นแบบเป็นทีมเวิร์กกับเขาบ้างนี่ <laughs> กูคงไม่เจอเพื่อนหลุดเหมือน เออเออวันนั้นนะ ไอ้สัส <laughs> โอ้โห อ่ะนะ เฮ้ยเพื่อน โอ้โห ตัวสีดำมาเลยนะมึง มันจะเท่กันไปละ โอ้โห ดูดิ มันเป็นลายฉลามด้วย ใช่ป่าวะ เออ โคตรเท่อะ เพื่อนทำไมนายเท่อย่างวะ นาย <laughs> เป็นตัวอะไรอ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็มี มีอยู่ มีอยู่กี่ทีมวะเนี่ย เจ็ดทีมนะ อ่ะ เดี๋ยวดูเพื่อนบ้านก่อนดิ เพื่อนบ้านมันทำอะไร อ่ะ ดูเพื่อนบ้านก่อน โอเค เพื่อนบ้านมันก็ เอ่อ ทำอะไรของมันวะนะยืนอยู่น่ะ เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปแย่งมันนะ เพราะว่าให้มันเอาก่อนนะ เต็มที่เพื่อน นายเอาเต็มที่เลย เราก็จะ support เพื่อนให้เพื่อนไปเอาของเต็มที่นะ อ่ะ นี่ เราก็จะกันเตียง โอเค นี่เพื่อนนี่นี่ อือหือ มันทำอะไร โอ้โห มันอัพของ โอเค เพื่อน มันอัพของว่ะ <laughs> ไปไปมึงอัพของ มึงไม่ต่อไปตรงกลางเอาเพชรก่อน มึงจะได้ได้ท้อง ไอ้โง่ อ่ะ เราก็อย่าไปโทษมันนะ เพราะว่ามันก็ไม่รู้ว่าเราพูดอะไร เพราะว่ามันเป็นฝรั่ง แล้วเป็นคนไทย โอเค โอ้โห อยู่ไกลยังวะ อันไหนดีวะเนี่ยของกูเนี่ย โอ้โห อันนี้เลยเหรอ มันต่อไปแล้วอะ ทำไงดีวะเนี่ย เพื่อนมันต่อไปแล้ว ให้กูทำไง เออ มัน โอ้โห ผมไม่ทันมันว่ะ ต้องทำไงวะดีวะเนี่ย อืม ต้องทำไง ต้องทำไง เดี๋ยวผมว่าต่อไปตรงกลางเลยดีกว่ามั้ง <laughs> ต่อแม่งไปตรงกลางเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ไปเอาบล็อกเพิ่มนะ เราจะได้ต่อตรงกลางได้ นี่ โอ้โห ห้าอัน โอเค ต่อไปตรงกลางยาวเลยนะ เพราะว่า เออ เราไปเอาเพชรไม่ทันแล้ว เพราะว่าถ้าเราไปเอาเพชรตอนนี้ เออ โดนหลอยเตียงแน่ๆ โอเค โดนแบบมันตีเตียงแตกก็ได้ รู้จะไปเอาดีป่ะวะ ไหนๆ ไอ้ที่เอ๊ะ มัน มันจะสู้กันด้วย นะ เรา เราค่อยไปเอาเพชรทีหลังนะ เราอย่าเพิ่งไปสู้กับมัน เออ เราต้องรอบคอบเข้าไว้ เราอย่า โอ้โห นี่ ต่อไป ต่อไป นี่ ต่อ โอ้โห ตอนนี้ เอา เหลืออยู่สี่ทีม <laughs> เป็นไงว่ามันหลุดเหรอ มันหลุดกันเหรอวะ <laughs> ตอนแรกเจ็ดนะเว้ย หายไปสามโคตรไว โอเค ช่างมัน เราก็เล่นๆไป เราอย่าหลุดแล้วกัน เพื่อนนายอย่าหลุดนะเฮ้ย นี่ เออผมว่าไอ้ตรงน่ะ เห็นว่าข้างบนเลือดของผมอ่ะ มันน่าจะ น่าจะเป็น เออเลือดของเพื่อนนะผมว่า จากการคาดเดาของเรา มันน่าจะเป็นเลือดของเพื่อนนะเฮ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อมาต่อมาแล้วก็กันตกไว้ก่อนนะเพราะว่าเออเดี๋ยวเออกันตกไว้อะเรายิ่งโง่ๆอยู่เราเด้เกือบตกโหโอเคแล้วก็มาเก็บเออ เอเวอร์โลกันนี่จำไว้นะครับว่าเอ่อตรงที่เรามาจำไว้แล้วถ้าเรารีบวิ่งอ่ะรีบกลับอ่ะมันจะเร็วใช่ปะล่ะเออเนี่ยเห็นนะเช่นอย่างนี้เห็นปะแล้วก็ชิบหายกันละชิบหายละโอเคก็มันเอาดาบมาด้วยเราก็ไม่สู้มันนะเราต้องกลับไปให้ไวที่สุดเท่าที่เราจะไวได้นะจ๊ะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนรักใจเย็นใจเย็นนะเว้ยใจเย็นนะเว้ยเฮ้ยเพื่อนตายอยู่ไหมเหมือนเราจะโดนตามนะใช่ปะเออจริงด้วยเอาปะล่ะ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 โอ้โหตายถึงก็ตายเลยกูโอ้โหเพื่อนมึงไม่กันบ้านเลยเหรอเฮ้ยเตียงเราแตกปะเนี่ยเออไม่แตกว่ะเฮ้ยเพื่อนนายไม่กันบ้านเลยเหรอโอ้โหมันไม่กันบ้านเลยเพื่อนโอ้โหได้บ้านนี่ใช่ปะอ่าเราจะฆ่ามันทุกอย่างเท่าที่เรามีนะเราจะเราจะแค้นมันมาก <laughs> โอ้โหโคตรเซ็งโอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้สีดำเหรอสีดำมาพังบ้านเราเหรอไม่ได้มาพังดิเราคิดเองว่ามันมาพังตอนนี้เราเราอยู่สีอะไรวะอ๋อสีเรายังไม่โดนโอเคเดี๋ยวเราเก็บของก่อนเก็บเอเวอเรลไปนี่ก่อนนะฮะแต่เราบอกตรงว่าเราไม่สู้ไอ้นั่นแน่ๆเพราะว่าอืมจะบอกไงดีว่ามันเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยครบแล้วเว้ยเออห้าอันก็พอใจละอ่ะเฮ้ยเพื่อนใจเย็นโอ้โหเอาดิตกอีกโอ้โหกูโคตรโง่แหมอ่ะก็ตานี้ก็ไม่ก็แบบมันไม่ทันใครสักคนอ่ะเพราะว่าเพื่อนมันเอาของไปแล้วเราก็ไม่ได้อะไรเลยอ่ะเออโอ้ยโง่เอ้ยเนี่ยมึงดูที่ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยดูดิโดนฆ่าแล้วแน่หือเอาป่ะโอ้โหโดนตีเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเหมือนจะมีวิญญาณเกิดขึ้นอืมโอ้โหกูตก <laughs> ก็ทำยังไงว่ามันถึงแบบจะเด้งไปไกลอ่ะผมอยากให้มันเด้งไปไกลมากเลยเออเนี่ยโดนเตียงโดนตีเฉยโอเคไปโอ้โหดูดิตีเอาตีเอาโอ้โหตีเป็นกบเลยนะมึงอ่ะแล้วก็ออกก่อนตอนนี้เราจะเจอเพื่อนโง่นะเพราะว่ามันเลือกที่จะเอออัพของก่อนอ่ะแทนที่จะมาต่อไปตรงกลางนะเออถ้ามันต่อไปตรงกลางอีกคนนึงก็กันเตียงเงี้ยมันจะแบบฉลาดมากอ่ะโหยอื้อหืออื้อหือก็เราก็เออไม่ทันมันหน่อยประมาณสักสองเก้านะเพราะว่าดูดิเฮ้ยก็ผมเล่นมาประมาณสามสิบเก้าตาแล้ว เอ้ยเอ้ยชนะแค่หกตาไงเล่นสามสิบเก้าตาเออแต่ฆ่าดูผมฆ่าเดี๋ยวฆ่าไปร้อยร้อยกว่าเออแล้วก็ตายแปดสิบห้านะเออดูด้านข้างได้เลยว่าผมเออสถิติของผมเป็นยังไงอะ ก็ใครที่อยากจะแชร์สถิติให้ผมดูก็สามารถแชร์ได้นะครับเออถ่ายรูปมาเลยด้านข้างเห็นว่าด้านขวาเออถ่ายมา แบบจะได้รู้ว่าของใครเท่ของใครโหดกว่ากันเออ โอเคเดี๋ยวขอตีได้ปะ อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อนึกว่ามันไม่มี โอเคเราจะไปดูข้างหน้าว่าทีมไหนว่าเออเดี๋ยวคนไปต่อไปทางไหนโอเคเราต้องต่อไปทางซ้ายนะครับโอ้โห ดูดิ ต่อทันมันไหมเนี่ย อ่ะเอากี่อันเพื่อนอ่ะเอากี่อัน อย่าบอกมันจะยืนอยู่นี่ตลอดไปเลยนะ ไม่ใช่เหมือนไอ้นั่นนะโอ้โหโอเคเพื่อนโอ้โหนายนายเป็นนายเป็นดีรู้สึกว่า skin ตัวนี้จะเป็นตัวผู้หญิงนะเฮ้ยหรือว่าจะเราจะเล่นกับฝรั่งผู้หญิงนี่อ่ะก็มันเล่นได้ทุกเพศทุกวัยอ่ะเออก็ อย่างนั้นแหละ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงก็ มันก็เล่นได้ทั้งหมดอ่ะเออบางทีเราอาจจะเจอผู้หญิงนะแต่ อืมก็เจอผู้หญิงบ้างไม่เจอบ้างก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่เราก็ไม่ได้ ซีเรียสอะไรอยู่แล้วเพราะว่าเขาเล่นกันทุกคนอยู่แล้วเออเกมด้วยเดี๋ยวดูดิมันไปมันต่อไปปะ โอเคถ้ามันต่อไปอย่างนี้เราจะทำการอัพของเลยนะอัพไม่ให้อัพให้มันเพิ่มเลยนะนี่ โอเคเดี๋ยวเราจะทำเออเราจะเล่นสาย support ให้เพื่อนนะเดี๋ยวมันจะต่อลงมาเร็วมากเลยไม่ใช่ต่อลงมาตกลงมาเร็วมากดูนี่นี่แล้วก็จะเฮ้ยหกอันเดเราก็จะเอาไม้ทำเออเฮ้ยเราต่อตรงนู่นเลยดีกว่า นี่ เพื่อนนะเออนะเอ้ยเธอ โอ้โหเธอกันบ้านไปได้เลยเราโอ้โหดูมันต่อ <laughs> ต่อสกูเดินลำบากเลยนะโห โอเคเดี๋ยวเราจะต่อตรงกลางละอ่า ผมว่าน่าจะมีทีมไหนที่มันต่อไปตรงกลางไว้แหละเออ แต่เราจะทำให้เร็วที่สุดอะเออเพราะว่าเราจะได้เอาแอปเปิลไป เออ อ่ะใครที่ต่อมาตรงกลางเร็วสุดคือ เกือบจะเป็นผู้ชนะได้แหละเอออยู่ที่ความประมาทของเขาอะ เดโอ้โหผมก็เด เดเดโอเคเพื่อนเดี๋ยวผมเอาแอปเปิลไปให้แล้วน้องโอ้โห น้องสาว ว่าไงน้องสาวไว้เปล่าเบเบ้ เบเบ้ โอ้โหกูร้องมันเพลงเลยชิบหาย อ่ะเดี๋ยวขอเอาให้หมดกันนะเออเราจะเอาให้หมดแล้วก็ ไปเอาให้เพื่อนดีให้เพื่อนด้วยให้เราด้วยนี่ดูดูดูเพื่อนรอละ เอาวะล่ะเนี่ยมีดาบด้วยเว้ยมีดาบด้วยเว้ยวิ่งกลับเลย ถึงก็วิ่งกลับเลยเออเอาวะล่ะเอาวะล่ะ จะตกแล้วกันเออของเดียวอย่าตก เออ ขอแค่นี้เป็นพอ โอเคเราเราก็จะกันบ้านเต็มที่นะนะ นี่ ดูมันมาเปล่าวะมันไม่มานะโอเค ก็ดีนะที่มันไม่มา อย่าอย่าให้มันมาแล้วกันเพราะว่าถ้ามันมาเราก็ชิบหายกันพอดี อ่ะ ถึงเราจะชิบหายขนาดไหนถ้าเรากันเตียงได้อย่างนี้ มันก็ตีไปได้แล้วอ๋อโอเคเดี๋ยวเราก็จะซื้อเป็นเพชรเกิดนะอ่าเพชรเกิดมา นี่โอ้โหเพื่อนมึงไม่อัพอะไรเลยเหรอ โอ้โหกูสาไว้ใจ แบบมันต่อไปตรงกลางเหมือนมันจะเล่นเป็นนะแต่ผมว่า <laughs> มันไม่อัพอะไรเลยมันคือมันง่ายๆคือมันเล่นไม่เป็นนะ อ่ะเดี๋ยวมาเอาดิเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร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 จะเอาใช่ปะจะเอาใช่ปะล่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 ะเฮ้ยจะเอาใช่ปะล่ะมากูจะไปบ้านมึงละทีเนี้ยไอ้สัก ไอ้สักกระเบือ โอเคเดี๋ยวเราเก็บของก่อน เออเก็บของแป๊บ เด้ ถ้าเราทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยเออเราอาจจะชนะก็ได้นะ นี่โอ้โหเดี๋ยวเราซื้อเอ่อ นี่ก่อนแป๊บนึง เอ้าเพื่อนมึงไม่เกิดเลยเหรอทีนี้ อ้าว โอ้โห มึงจะทิ้งกูเลยเหรออ่ะตอนนี้ผมก็เหลือคนเดียวอีกแล้วเพราะว่าเพื่อนมันหลุดนะเออ แล้วมันโทษผมว่าแบบไม่ช่วยมันอะไรอย่างงี้ป่าววะ เออมึงดูกูนี่กูกันเตียงขนาดนี้กูไม่ช่วยมึงตรงไหนวะ โอเคเดี๋ยวเราใน มาแล้วก็ กันการหลอยเตียงโดยเฉพาะนี่แหละเออแล้วก็เนี่ย ทำอย่างงี้มันจะหลอยเตียงไม่ได้นะฝั่งเขาอะฝั่งแบบฝั่งอื่นอะมันจะหลอยเตียงไม่ได้อะเล่นคนเดียวแล้วก็โหดได้แต่ไม่ต้องไปง้อ <laughs> โคตรเซ็งเลยเห็นปะพอเล่นแบบเป็นทีมอะอยากจะเล่นแบบมีคนบอกว่าพี่เล่นเป็นทีมหน่อยดูเห็นปะพอผมเล่นเป็นทีมปุ๊บเป็นอย่างนี้เลยเออ คือมันมันทำอะไรไม่ได้เลยเห็นปะ เออผมก็เซ็งมากแหละพอเล่นเป็นทีมปุ๊บมันก็อย่างนี้แหละ เฮ้ย เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ <laughs> กูจะพูดอะไรดีวะ โอเคเราเก็บอันนี้ให้ครบกันนะอ่ายี่สิบอัน แล้วก็จะได้ชุดมาหนึ่งชุดพอดีเห็นไหม เน่เน่ โอเค ถ้าเราได้ชุดมาเราก็จะไปบุกบ้านเขาได้นะครับเดโด เพราะว่าคนอื่นเขาต้องแบ่งของกันใช่ปะเออเราไม่ต้องแบ่งอ่ะเราก็สบายสบายชิวๆไป เราก็เก็บเพชรก่อน เก็บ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 ไปโอเค เราจะซื้อดาบเป็นดาบไปนี่นะเป็นดาบดาบเหล็กแล้วก็ขวานไม้ ขวานไม้ขวานไม้ดาบเหล็กก็ขวานไม้ขวานหินดิไม่ใช่ขวานไม้ หินที่ใช้อ๋อ iron โอเค iron มา อ่าแล้วก็จะ คนเดียวเราก็จะเฟี้ยวได้เหมือนกัน <laughs> ไม่อยากจะพูดอย่างนี้เท่าไหร่เพราะว่า ไม่มั่นใจเลยว่าเราจะชนะเพราะว่ามันลุมอ่ะมันลุมกับลุมนะเออเราก็จะไปสู้อะไรเขาได้แต่เพื่อนมันทิ้งเราเอออุตส่าห์ได้เล่นแบบ ทีมไม่แท้โอ้โหมึงทิ้งกูเฉยเลย มึงทำไมทำอย่างนี้วะ โหดูทีมมันดิ มึงต่อขนาดนี้ มามึงจะมาปะล่ะ มึงจะมาปะล่ะมึงจะมาปะล่ะกูเหล็กนะเว้ยโอ้โหกูตกโอ้โหจะบ้า <laughs> อ่ะแล้วก็ไม่ต้อง <laughs> กูเลยจะเดียนเดียนพูดไม่ต้องไปสนใจนะอ่ะเราก็บ้านเราก็กันเตียงไว้อยู่เนี่ยเห็นปะเราไม่ต้อง อะไรบ้างเนี่ยเราก็เกิดมาฆ่ามันได้เลยคือ ดูดูมึงดูนี่ดู มึงจะเอาปะล่ะมาดิมาตีดิมาตีมึงมาตีโอ้โหเอาธนูแล้วยิงเราอาจจะขนาดนั้นมึงจะโหดเกินไปละ เราก็จะเอาของเพชรก่อนแป๊บนึง เอาเอ่อเก่งเพชรนะเพราะว่าเพชรเราเต็มละเดี๋ยวดู อือหือ มาดิมึงมา มึงมา โอเค มันเด้อมันมาตีของเราปะ มันไม่กล้ามาตีเพราะว่า <laughs> มันตีไม่ได้นะ <laughs> มันน่าสงสารเลย เดี๋ยวแล้วก็ซื้อธนูอะ ถ้าเราจะไปยิงสู้กับมันคือเราไม่สู้มันนะบอกตรง <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้โหดขนาดนั้นโอเคเดี๋ยวซื้อเออซื้อบล็อกแบบ จะเอาไหมล่ะ จะเอาก็มาจะเอาก็มาดูมันสองคนมันอะแบบคนหนึ่งยิงธนูเนี่ยโหนึงคนหนึ่งนักธนูใช่ปะคนหนึ่งเนี่ยโหยมาดิกูมาอีกรอบมา มาอีกรอบเลย มาอีกรอบมาอีกรอบเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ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 เฮ้ย ตีครับตีเข้าไป ตีเข้าไปเจอแล้วอ่ะมึงมาใครจะเอามาก็มาใครจะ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 มาก็มานี่ต่อให้สองเป็นไงต่อให้สองเนี่ยคือพวกนี้มันคือพวกมันเล่นไม่เป็นนะเพราะว่า เออจะบอกว่ามันเล่นไม่เป็นเพราะว่ามันไม่อัพของเลยเลยเออ ไม่อัพของปุ๊บพอไม่อัพของมันก็แย่งกันอ่ะเออของมันก็แย่งกันอ่ะ มันก็แย่งของกันเราก็ สบายเลยทีนี้เพราะว่าเราอัพของเราก็ได้ของเต็มแถมเล่นคนเดียวซะด้วย ดูมันเพื่อนมาต่อเดี๋ยวโหต่อแบบ สาระไม่มีจริงอ่ะดูดิต่อแบบให้กูตกหรือไงโอ้โหดูดิต่อเป็นรูปสายฟ้า <laughs> โอ้ยกูละเต็งชีวิตอ่ะตอนนี้มันก็เหลืออยู่สามทีมอ่ะเราก็เสยไปแล้วทีมหนึ่งดูเราฆ่าไปห้าเลยดูดิเราจะโหดไปไหนบอกตัวว่าโหดบ้ากอ่ะเฮ้อ คือเออก็มีน้องบอกว่าทำไมพี่โหดจังเลยเขาเว้ยน้องพี่โหดตั้งแต่นานแล้ว <laughs> กูล้อเล่นกูล้อเล่นอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเก็บของก่อนเก็บของให้ครบนะเพราะว่าเราจะได้เดะ เก็บของไว้ก่อนนะเราจะได้เอาของเพชรมาใส่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเรามีเพชรหนึ่งอย่างแล้วใช่ปะอ่ะเดี๋ยวเราเอาเอาบล็อกเก็บทำไมเนี่ย เอจะบล็อกไปด้วยนะเพราะว่าบล็อกมันสำคัญมากอืมพอเราจะต่อไปไหนเงี้ยพอเราแบบอยู่ดีมันมาตีบ้านเราเงี้ยเราก็ต่อบล็อกมาบ้านเราได้เออ นี่ดู ผมว่าอีกสองทีมนั่นน่ะผมว่าของมันต้องเยอะมากเพราะว่าเห็นปะ เราฝั่งเราไม่ได้ไปยุ่งกับมันเลยเห็นว่ามันก็ต่อตรงกลางกัน แล้วก็โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อคู่หูไว้ก่อนโอ้โหสิบสี่แสดงว่าไม่มีใครมาตรงกลางเลยเนี่ย เหลือทีมหนึ่งละเหลือกูใช่ไหมเหลือกูแล้วก็ทีมอีกทีมหนึ่งนะเออ นี่โอ้โหของเพียบ เพียบเลยครับเพียบเลยบอกตรง อ่ะเราขอกลับบ้านไปก่อนนะเพราะว่า เราต้องไปทำของให้เสร็จก่อนนะทำให้เสร็จหมดอ่ะแล้วค่อยมาตรงกลางนี่ซื้อดาบเพชรซื้ออะไรนะ เดี๋ยวๆตรงนี้รู้สึกว่ามัน ดูดิทางบ้านกูมันเดินยากเหลือเกิน โอ้โห มึงต่ออย่างงี้ มึงให้กูต่อดีกว่าไหมเพื่อน เด็ก ก็ตัวละครเมื่อกี้ <laughs> รู้สึกว่ามันจะทิ้งเราใช่ป่ะโอ้โหมันแบบเลวมากอ่ะมันร้ายมากอ่ะ คนเนี้ย แม่งแบบ จะทิ้งทำไมอ่ะเออเราอุตส่าห์เล่นเต็มที่แล้วอ่ะ เราอุตส่าห์ไว้ใจว่าเธอจะแบบ เธอจะไอ้นี่เราเธอจะ support เราเต็มที่เฮ้ยไม่ใช่เราจะ support เธอเธอเต็มที่เธอทิ้งเราได้ไงอ่ะโอ้โห เธอทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะเฮ้อ เสียใจสุดๆเสียใจมากๆโอ้โหเดี๋ยวสองร้อย อะไรอะไร อะไรเพื่อนอะไรมึงจะเอาใช่ปะจะเอาใช่ปะจะเอาใช่ปะเฮ้ยกูมีดาบเพชรด้วยเว้ย อะไรถ้าดูแค่ถ้าดูทำอะไรได้อะมึงไปดิไปดิแล้วแต่ แล้วแต่ครับ จะมาก็มาเนี่ยกูแอบอยู่เนี่ย แอบอยู่เนี่ยมาดิมาดิมึงมากูเพิ่มเลือดครับเออกูเพิ่มเลือด กูเพิ่มเลือดแล้วตีตีตีไปตีไปตีเข้าไปเอออะไรอะยิงธนูทำไงทำไมยิงทำไมเนี่ยกูหลบได้ครับกูแอบได้คิดว่ากูแอบไม่ได้แล้วเนี่ยกูแอบทำไม กูบีเดี๋ยวนะ นี่ตึ๊บเตโอเค โอ้โหมันยิงโดนว่ะมันยิงโดนว่ะ มันยิงโดนว่ะอ่ะ โอ้โหมันยิงแรงว่ะธนูแม่งแรงมากอะ ตกลงไปตกลงไปตกลงไปโอ้โหมันไม่ตกว่ะ ตกลงไปตกลงไป โอ้โหแล้วเอาเราตกเองชิบหาย โอ้โห อ่ะ <laughs> กูจะพูดยังไงตัวกูดีวะเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้เป็นไรวะทำไมตกเองอะ ดูดิเฮ้ยตีไปดิตีไปเต็มที่เพื่อนตีไปตีไปตีไปตีเต็มที่ตีเต็มที่ไม่ว่าเลยไม่ว่าเลยไม่ว่าไม่ว่าเออเฮ้ยอ่ะเราก็เอาธนูมันมาดิเออกลัวอะไรล่ะอ่ะ ตอนนี้เราก็ขาดของอยู่หน่อยหนึ่งใช่ปะโอ้ไม่หน่อยละ โอ้โห เพราะว่าตกเมื่อกี้นะเราถึงของเราถึงตกหมดอ้าวโอ้เอ็มเล่าว่ะ เฮ้ยซื้อดิซื้อดิเฮ้ยซื้อดิ นี่ เห็นปะถ้าเรากันเตียงไว้เงี้ยไม่งั้นเตียงเราแตกไปนานแล้วเนี่ยเออ เรากันเตียงอย่างนี้นะเพราะว่า เห็นปะนี่ดูเห็นปะมันตีไม่แตกอะ <laughs> มันตีนานมากไอ้เนี่ยเออดูมันดูมันเด โอเคแล้วตอนนี้เราก็มีสองอย่างแล้วใช่ปะเก็บ แล้วก็ธนูไปด้วย ธนูนี่ แล้วก็อืมจะเยอะไปไหน อ่ะดูดิว่าครบยัง อืมตอนนี้ยังไม่ครบนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าเอาเพชรอะไปทำกับดักก่อนดีกว่า เผื่อมาอีกให้มันมาอีกรอบดิไอเนี่ยชอบว่ะมันกวนตีนดิ เดะ อ่ะ จริงๆผมก็ไม่อยากกะรีรอให้มันมาหรอกเพราะว่าเออผมก็ไม่อยากนี่แหละ นี่ เราทำกับดักไว้เลยนะเออทำกับดักไว้ เนี่ยเนี่ย เนี่ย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  เอาดีเอาดีกับดักกูเยอะครับพี่กับดักกูเยอะ มาเราจะไปบ้านมันเลยดีกว่า ผมว่าไปบ้านแม่งจบ <laughs> คือธนูมันแรงมากขนาดผมใส่ชุดเพชรอะเออทั้งเกือบทั้งชุดอะ แม่งยังยิงทะลุเลย ลดเลือดผมลดไปครึ่งหนึ่งแหละปกติใส่ชุดเพชรแล้วมันเลือดจะไม่ค่อยลดนะเออ นี่ซื้อโอ้โห เอาวะเอาวะ เฮ้ยเรามีธนูเว้ย นายจะเอากับเราใช่ไหม บ้านมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวผมขอขอดูบ้านมันก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บให้หมดก่อนนะเดี๋ยวมันมาเอาเราจะซวยเออ เดี๋ยวเราต้องซื้อดวงตา Ender Pearl เพราะว่าของมันไม่ค่อยจะมีใช่ปะล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อืมอัพนี่ก่อนแป๊บนึง อัพดาบ นี่อัพดาบแล้วเว้ย อัพดาบแล้วเว้ย โอเคเดี๋ยวเราซื้อซื้อหมามาตัวหนึ่งแล้วก็ มันตายไม่ได้ว่ะ เฮ้ย เอาปะล่ะ เอาปะล่ะนาย กูยิงมันไม่โดนเลยวะ กูสู้มันเลยดีกว่า เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ สัตว์ยิงมันไม่โดนเลยนี่มันแบบพิ้วมากอะไอตัวเนี้ย มันตีดีว่ะชอบ โอเคเดี๋ยวเรา ช่างมันนะเดี๋ยวเราซื้อซื้อใหม่ได้ซื้อหมาใหม่ได้ อ่า มันอยู่ไหน เดี๋ยววิ่งไปบ้านเราละไม่ใช่ไอหมาเราก็ยังอยู่นี่ว่ะ โอเคเดี๋ยวซื้อดวงตาแป๊บ ซื้อดวงตา Ender Pearl แป๊บนะครับเราจะได้ไปบุกบ้านมัน มึงไม่กันบ้านใช่ไหมได้ได้มึงไม่กันบ้านใช่ไหมได้ไอ้บ้านมันอยู่ฝั่งนู้นป่ะ ได้ได้ได้เพื่อนได้ มันเป็นสีอะไรอะสีเออรู้สึกว่ามันจะเป็นสีฟ้านะสีฟ้าอ่อนด้วย สีฟ้าอ่อนซะด้วยโอเคเดี๋ยวเราวิ่งหาบ้านมันก่อน <laughs> เราต้องวิ่งหาบ้านมันอะเออดูเดี๋ยวบ้านมันอยู่ไหนวะ อ้าว เรานี่หว่าสีฟ้าอ่อน เออ เราสีฟ้าอ่อนใช่ปะ <laughs> แม่งรู้สึกว่ากูจะหลอนๆไงกับชีวิตก็ไม่รู้โอเคเรา จะไปสีเหลืองนะครับสีเหลืองหาสีเหลืองก่อนนี่สีเหลืองบ้านมันอยู่นี่ อ้าวเจอดิทีนี้ เจอดิทีนี้ ดูมันยิงแม่นมากเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยทำไมอ่ะหลบดิ หลบดิ เนี่ยหลบดิ นี่มันยิงแม่นมากอะผมบอกตรงๆว่ามันแม่นมาก ไปดิป่าวะ ลองดูดิ สีเหลืองไม่ใช่ฝั่งนี้อ่ะเออผมว่าสีเหลืองไม่น่าฝั่งนี้ ใช่ป่าวะ นี่กูมาแล้วเว้ยกูมาแล้วเว้ย เอาวะละเอาโหมันไม่กันเตียงด้วยเว้ยมันไม่กันเตียงด้วยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยชนะว่ะ มันไม่กันเตียงใช่ไหมเด้ได้ได้ มานาย นายตายไปเถอะไอสัตว์ตายไปเถอะมึงตายไป ตายไป ตายไป เดี๋ยวตายไป ตายไปตายไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยที่หนึ่งเว้ย ถึงเราจะอยู่คนเดียวเราก็ได้ที่หนึ่งได้นะเฮ้ยเฮ้ยบอกตรง <laughs> คือโดนลุมอ่ะเออคือไล่โดนลุมอ่ะเมื่อกี้เอ๊ะแต่ตอนนี้มันก็อยู่คนเดียวนะมันก็โหดใช้ได้อะแต่ ผมบอกตรงว่าไอเนี่ยธนูมันแม่นมากเออไม่รู้มันแบบโหดโหดมากแต่ของมันน้อยไปหน่อยเออถ้าของมันเท่าผมเนี่ย คือมันชนะไปเลยอ่ะ อ่ะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเออ ก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะเออว่า part หน้าเราชนะหรือเปล่าเหมือนเหมือน part นี้เปล่าเออดู เออขนาดเออคนเดียวยังสู้สองคนได้อะเหอะอ่ะงั้นก็เอาไว้แค่นี้ก่อน งั้นก็คลิปนี้ก็ bye bye